เดี๋ยวเรามาอัปเดตปลาหางนกยูงที่เราเลี้ยงกันอยู่นะครับ ว่าตอนนี้มีลูกกันกี่คอกแล้ว ที่เราจะโชว์ให้ดูนะครับจะเป็น albino full red ครับที่ได้ลูกออกมาหลายตัวเหมือนกัน ตอนแรกเราอัปเดตคือมันมีลูกหนึ่งตัวที่มันรอดอยู่นะครับหนึ่งตัวตัวนี้ตัวเล็กเนี่ยครับ ตอนนี้ ล่าสุดเราก็ได้ลูกมันอีกหนึ่งคอกครับออกมาหลายตัวเหมือนกันเรารีบแยกออกเพราะกลัวว่าแม่มันจะกินลูกเหมือนครั้งที่แล้ว อันนี้เป็นลูกของ Albino Full Red นะครับอายุประมาณ2สัปดาห์นะครับ ก็มาได้ลูกมันหลายตัวเหมือนกันลักษณะก็น่าจะ เป็น Albino ตาแดงเหมือนพ่อเหมือนแม่นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูว่าจะได้ตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวนะครับผมแล้วก็มาอัปเดตล่าสุด เป็นสายพันธุ์ Tuxedo Blue นะครับซึ่งให้ลูกเราเยอะมากล่าสุดก็ได้ลูกมาหนึ่งคอกก็ อายุประมาณ2วันนะครับเราได้ลูกมาแล้วอีกหนึ่งคอกสำหรับตัว Tuxedo Blue ครับ ตอนนี้เราแยกพ่อแม่มันออกครับกลัวว่าพ่อแม่จะกินลูกมันครับผม นี่ก็เป็นลูกของ Tuxedo Blue นะครับเราตักพ่อแม่มาอยู่ด้วยเพราะกลัวว่ามันจะกินลูกมันก็เป็นคอกแรกที่ออกลูกเยอะมากครับ มีลูกหลายตัวมากแล้วก็ตัวเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วครับผม สังเกตดูอ่างนี้นะครับอ่างนี้เราจะมีตะไคร่เยอะมากนะเพราะว่าเราไม่มีตัวช่วยกำจัดตะไคร่ครับ เรามีอีกอ่างหนึ่งที่เราทดลองเอาหอยแอปเปิลมากินตะไคร่ครับไปดูกันว่าลักษณะอ่างเป็นยังไง อ่างนี้เราใส่หอยแอปเปิลไป4ตัวนะครับสังเกตเห็นได้ง่ายๆเลยคือจะไม่มีตะไคร่เกาะครับมีแต่ขี้ปลาที่อยู่ก้นกล่องโฟมของเรานะครับผม แสดงว่าหอยแอปเปิลเนี่ยใช้ได้ประโยชน์ใช้ประโยชน์ได้ในการกินตะไคร่ในอ่างปลาของเราครับ อ่างนี้เป็นลูกของซานตาคลอสนะครับสังเกตเห็นว่าจะมีหลายๆไซส์อยู่ด้วยกันครับเพราะว่าเราพยายามตักลูกเอามาเลี้ยงรวมกันไว้ครับผม ก็จะมีตั้งแต่อายุประมาณ1สัปดาห์จนถึง4สัปดาห์อยู่ด้วยกันครับ ตอนนี้ซานตาคลอสของเราก็ให้ลูกมา2คอกนะครับจากพ่อแม่เดียวกันครับ อ่างนี้เป็นลูกหูช้างโมเสสนะครับซึ่งล่าสุดได้ลูกของมันแล้วครับผม ลูกนี้ก็อายุประมาณ2สัปดาห์แล้วนะครับ เราก็จะเหลือแค่1สายพันธุ์ครับที่ยังไม่ให้ลูกเราก็คือฟูโกนะครับ ตามฝาก Subscribe กับช่องลองดูการ์เด้นของเราเนี่ยครับกับการเลี้ยงปลาหางยูงข้างบ้านของเราครับ สวัสดีครับ